ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกจากการที่ฉีดฮอร์โมนไปแล้ว ที่ว่าเป็นนาโนนะครับผมมาบันทึกภาพตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที ช่วงเย็นนะครับ ผลปรากฏเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยยอดดาบจะเป็นใบฉ่ำๆแล้วยอดอ่อนเป็นลักษณะลวกๆครับ เป็นใบลวก นี่ครับ นี่ครับใบนี่ครับจะออกเป็นลวกๆฉ่ำๆเหมือนโดนน้ำร้อนลวกครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย เป็นประมาณนี้ เท่าที่ผมสันนิษฐานดูนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ย นี่ครับอันนี้ก็ออกลวกๆดูดูนะครับว่าพวกนี้มันจะคืนไหมมันจะขอบมันบิดๆนะครับขอบบิดๆแล้วก็ใบฉ่ำๆนะครับ ถ้าอาการอย่างนี้ผมเคยเจอนะครับก็คือเป็น ส่วนประกอบของธาตุแมกนีเซียมเอ่อแมกนีเซียมนั่นเองนะครับเนี่ย <coughs> ออกฉ่ำๆนะครับยอดเล็กๆก็ดูเหมือนโดนน้ำร้อนลวกครับใบไม่สดชื่น มันเป็นลักษณะ เร่งเขียวนะครับจากยอดเหลืองๆนี้นะครับที่เห็นใบเหลืองๆเนี่ย มันจะเขียวนะครับมันจะออกเขียวแต่เขียวแบบฉ่ำๆนะครับเนี่ย นี่คือเป็นอาการของ พืชที่ได้รับธาตุแมกนีเซียม นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็กลายเป็นใบแก่เลยครับเนี่ยกลายเป็นใบแก่นิ่มๆเหมือนโดนน้ำร้อนลวกเลยครับเนี่ย แต่ไม่ใช่เขียวแบบแบบ สวย สดชื่นนะครับเป็นเหมือนเราจุ่มเอาใบไปจุ่มในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแต่สีของสีจากเหลืองมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยนี่เนี่ย เป็นประมาณนี้นี่เป็นขาดธาตุอ่าเป็นลักษณะที่ได้รับธาตุแมกนีเซียมนะครับเนี่ย นี่ครับใบนี้ลวกไปเลยครับจากการที่เมื่อเช้านี้เห็นเหลืองๆแล้วก็เป็นลายๆเห็นไหมครับเป็นลายๆขาดธาตุแมกนีเซียมพอโดนธาตุตัวนี้ไปปุ๊บ ที่ลายๆเริ่มหายแต่ใบเป็นฉ่ำๆออกอมเขียวฉ่ำๆนะครับ ดูแล้วส่วนประกอบน่าจะเป็นธาตุแมกนีเซียมครับ ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ต้นนี้นะครับจากการที่ผลการฉีดนาโนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาเปรียบเทียบก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะออกใบเหลืองแล้วก็ใบขาดแมกนีเซียมนี่ขาดมันจะออกลายๆแล้วผมจะเอาใบมาเทียบดูที่ผมจับถ่ายดูนี่ครับถามว่าเขียวเพิ่มไหมเขียวเพิ่มทันตาเห็นภายในข้ามคืนนะครับ แสดงว่าเป็นธาตุแมกนีเซียมเยอะนะครับ หายนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกลองจำใบนี้เดี๋ยวผมจะเอาใบที่ก่อนฉีดนะครับมาเทียบดูเขียวขึ้นนะครับเขียวขึ้น ชูชันแต่ปลายใบไหม้นะครับปลายใบไหม้เนื่องจากได้รับสาร ที่ ที่เป็นนาโนนั่นแหละครับ อัตราส่วนหนึ่งช้อนมั้งครับแล้วก็เห็นนาโนหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงธาตุต่างๆธาตุต่างๆน่าจะหนักไปทาง ธาตุแมกนีเซียมแล้วผมใส่สารจับใบอีกนะครับ น้ำสิบห้าลิตรนะครับเมื่อวานนี้มาฉีดมันก็เลยค้างมันก็เลยไม่ไหม้ตรงปลายนะครับถ้าไหม้อย่างนี้นะครับมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง สารอาหารเยอะครับ สองปุ๋ยครับ แต่นี้ผมไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับก็น่าจะเป็นสารเคมีที่ผมทำการทดลองนะครับส่วนเป็นใบเพก็เขียวนะครับแล้วก็มีความหนาความหนาขึ้นครับเนี่ย นี่เป็นใบเพครับจับดูก็หนามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนั้นในเรื่องของ เอ่อ ทำการทดลองเดี๋ยวต้นที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับมาดูว่า มีอะไรที่แตกต่างไปไหมนะครับ ใบดาบฉ่ำนะครับนี่ ใบดาบฉ่ำๆแบบนี้นะครับเหมือนโดนน้ำร้อนลวกครับ แล้วบางทีใบก็ออกสีน้ำตาลเข้มนะครับก้าน วานๆนะครับวานๆที่ผมมาถ่ายนะครับตัวนี้มันจะออกสีน้ำตาลเข้มจัดแต่ตัวนี้เริ่มเจือจางลงแล้วเอาพอแตะนิดเดียวร่วงเลยเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ไม่ดีนะครับสำหรับการฉีดนาโนนะครับนี่เห็นไหมร่วงตัวนี้ก็ร่วงนะครับเนี่ยเนี่ย มันรับไม่ไหวครับเพราะว่าเขาได้รับ สารอาหารหรือเป็นสารเคมีนะครับเนี่ยรับไม่ไหวเขาก็ร่วงนะครับเนี่ยมันจะร่วงประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เหมาะที่จะเอามาฉีด ที่เป็นใบ ที่มันมีใบดาบหรือว่าเป็นยอดผลิแดงนะครับไม่เหมาะ นาโนตัวนี้ถ้าเหมาะก็น่าจะเหมาะสำหรับการ เร่งเขียวเร่งให้ใบหนาในเรื่องของใบเพนะครับเป็นเรื่องของใบเพเพราะ ใบดาบเห็นไหมครับมันจะฉ่ำ อย่างนี้เป็นต้น ใบใบใบดาบฉ่ำยอดผลิแดงสีดำค้ำนะครับสีดำค้ำ บางตัวก็นี่สีดำค้ำเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าบิดแรงๆจะร่วงหรือเปล่า นี่ครับ มันจะออกดำๆน้ำตาลแก่จัดนะครับบางบางนี่น้ำตาลแก่จัดประมาณนี้ แต่บางบางบางใบก็ฉ่ำๆประมาณนี้นะครับ ก็นี่เป็น นาโนนะครับที่ว่ามันโอเคพอมาฉีดทดลองแล้ว มันไม่โอเคนะครับถ้าโอเคยอดมันต้องกลางแล้วดีดเด้งดีเหยียดยืดนะครับเนี่ยงอๆเงี้ยมันจะยืดครับถ้าให้ธาตุอาหารเขาถูกนะครับเขาจะดีดออกจากกันครับเขาจะไม่เกาะกันอย่างนี้ครับแล้ว แล้วกลีบใบมันจะไม่ร่วงนะครับเท่าที่ผมทำการทดลองดูมันจะไม่ร่วงอันนี้ก็ยังร่วงเลยครับเห็นไหมครับร่วง นะครับ มันจะร่วง ถ้าเป็นธาตุอาหารที่เขาชื่นชอบมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็มีดี เพียงว่าเหมาะสำหรับการฉีดใบเพนะครับ ก็แสดงว่านาโนตัวนี้มีส่วนผสมของแมกนีเซียมค่อนข้างสูง ส่วนจะมีธาตุสังกะสีแมงกานีจุลธาตุอื่นๆอาจจะมีแต่อาจจะมีน้อยนะครับ พอธาตุแมกนีเซียมสูงนะครับก็ก็เลยแสดงอาการให้เห็นชัดเจนเพราะว่ารู้ได้ยังไงทั้งๆที่คนขายเขาไม่ได้บอกเพราะแมกนีเซียมเนี่ยผมเคยใช้ปริมาณเข้มข้นแบบนี้ออกอาการเดียวกันนะครับที่ผมทำการทดลองธาตุแมกนีเซียมเอยสังกะสีเอยผมทำการทดลองมาหมดทุกธาตุแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็ธาตุที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับธาตุเหล็กนะครับ ผมทำการทดลองธาตุทั้งหมดนะครับว่าแต่ละธาตุออกอาการแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับผมทำคลิปเป็นร้อยๆคลิปแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนสมาชิกเข้ามาใหม่ลองลองลองรีเพย์ดูก็แล้วกันนะครับเนี่ยพวกนี้ผมทำการทดลองทั้งสิ้นนะครับเนี่ย ผสมผมยังจำได้นะครับว่าตัวนี้ ใบฉ่ำใบทะลุอย่างนี้นะครับไม่ใช่เชื้อรา เป็นเรื่องของธาตุแมกนีเซียม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกธาตุสังกะสี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมรวมกันกับสารสารจับใบครับมันก็เลยออกอาการนี้นะครับทุกอย่างผมทำการทดลองทุกประเภทนะครับถ้าเข้ามาดูหรือได้ติดตามผมตลอดเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยเพื่อนสมาชิกจะอ่านใบออกนะครับจะอ่านใบออกเพราะว่าผมพยายามที่จะ พาเพื่อนสมาชิก อ่านใบนะครับว่าแต่ละใบมันขาดอะไรแล้วมันเกินถ้าเกินแล้วมันจะเป็นอาการแบบไหนอย่างไรประมาณนั้นผมได้ได้แจ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ทุเรียนผมได้ปลูกเพื่อเพื่อหวังกินนะครับผมก็ปลูกเป็นศูนย์การเรียนรู้ประมาณนั้นถ้าตายก็ปลูกใหม่ถ้าไม่ตายก็ทดลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ หาสิ่งดีๆที่สุดนะครับให้แก่เพื่อนสมาชิกก็คงจะประมาณนี้สำหรับเรื่องของนาโนนะครับ ก็ลองวิเคราะห์และพิจารณาดูเองนะครับว่า ท่านสมควรที่จะซื้อหรือไม่นะครับนาโน ผมแต่ใจผมนะครับผมว่าในการที่จะเร่งเขียวก็ดีหรือใบหนาใบมีน้ำหนักไม่ยากครับพอใบเพสลาดนะครับที่มันออกมาจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้แมกนีเซียม ของคีเลตนะครับที่มีขายใน Shopee และ Lazada มาฉีดมันก็เป็นอาการเดียวกันนะครับใบมันก็จะเขียวจะหนาจะมันและมีน้ำหนักเพิ่มก็ไม่ยากนะครับก็ประมาณนี้ครับก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิกวิเคราะห์แล้วก็ พิจารณาดูนะครับในเรื่องของก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับสินค้าบางสิ่งบางอย่างที่มีขายตามท้องตลาดหรือการบอกเล่าต่อๆกันมานะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ